วัคซีนของประเทศไทยเรามีทางด้านของจุฬาลงกรณ์นะคะที่เขากำลังพัฒนาวัคซีนอยู่ด้วย แต่ว่าในขั้นตอนของการพัฒนาเนี่ยมันจะต้องมีการใช้แลบในต่างประเทศนะคะ แล้วก็ต้องมีบริษัทที่ผลิตเนี่ยมีต่างชาติเนี่ยมาร่วมด้วย ทีนี้คิวเนี่ยแหละค่ะมันคิวทองเหลือเกินทำให้การผลิตของเราเนี่ยอาจจะต้องถูกเลื่อนออกไปนะคะ ความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ พร้อมด้วยนายแพทย์สุทธิพงศ์วัชรสินธุ คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติรักรุ่งธรรมผู้อำนวยการโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด -19 ศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และนายแพทย์นครเปรมศรีนะคะผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งประเทศแห่งชาติขออภัยค่ะ ก็มีการหารือร่วมกันนะคะเกี่ยวกับการผลิตวัคซีนป้องกันโควิด -19 ชนิด mRNA ที่รัฐบาลให้การสนับสนุน โดยคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ คุณอนุทินเนี่ยบอกว่าครม.ได้อนุมัติงบค่ะ 1,000 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการพัฒนาวัคซีน ให้คนไทยเนี่ยเข้าถึงวัคซีนโดยเร็วที่สุด 1,000 ล้านเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นงบประมาณ 600 ล้านสำหรับการเจรจาถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาวัคซีนโควิด -19 ของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะคะส่วนทางด้านนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ลงนามในหนังสือการเจรจาแล้วนะคะส่วนอีก 400 ล้านบาท อันนี้ใช้ในการสนับสนุนวัคซีนของทางจุฬาลงกรณ์นั่นเองนะคะซึ่งทางด้านของศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติเนี่ยบอกว่าผลการพัฒนาวัคซีนชนิด mRNA ของไทยเนี่ยให้ผลดีค่ะ ทดลองในหนูสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้สูงถึง 50,000 ไตเตอร์ ผลการทดลองในลิงก็กระตุ้นภูมิได้ 30,000 ไตเตอร์ ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอผลิตวัคซีนต้นแบบนะคะ เพื่อจะเอา ตัวต้นแบบเนี่ยไปทดลองในระยะที่ 1 ตามแผนเดิมเนี่ยกำหนดขั้นตอนนี้ประมาณตุลาคม แต่เนื่องจากว่าโรงงานผลิตวัคซีนเนี่ยมีคิวการผลิตจำนวนมากค่ะ ก็ต้องเลื่อนแผนออกไปประมาณ 1-2 เดือน คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดินหน้าผลิตได้เนี่ยประมาณไตรมาสที่ 3 โอ้โห ถึงไตรมาสที่ 4 เลยนะคะ ของปี 2564 ก็ว่ากันที่ปีหน้าเลยนะคะ